ที่นี่คือวังระแงะนะครับ เป็นวังสุดท้ายของเอ่อ ราชตระกูลเรือแกะ ซึ่งกำเนิดที่ ชายแดนไทยมาเลเซีย แล้วก็ค่อยๆย้ายวังมาเรื่อยๆ ซึ่งเรือแกะเนี่ยก็คือถูกเพี้ยนเสียงตามสำเนียงไทยเป็นระแงะ และต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองมาเป็นเมืองนราธิวาสปัจจุบัน แต่ตอนนี้ก็คือต้องยอมรับความจริงว่ามันก็อยู่ในสภาพที่ค่อนข้างทรุดโทรม